เนี่ยนะครับผมเมื่อเรามามาดูกันเนี่ยนะครับเนี่ยจะมีอ่าเป็น box scar นะครับผมอยู่บ้าง นี่จะเป็น ice pick เนี่ยนะครับ ice pick เนี่ยจะเป็นจะเป็น shallow box scar ละดังนั้นจะรักษาได้ง่ายขึ้นเมื่อก่อนจะเป็น deep box scar อยู่นะครับ ชื่อ ชื่อ ใช้แสงก็จะเห็นได้เห็นไหมครับ ตรงนี้จะเป็นจะเป็น box scar แล้วก็จะเป็นเป็น linear scar เป็นเส้นๆอยู่นะครับ อันนี้อันอันขมับเนี่ยส่วนมากก็จะเป็นเอ่อ rolling ไม่ rolling ก็ box scar นะครับ อ่าขอดูฝั่งนี้ชัดกว่านั้นจะเป็น box scar นะครับ ขอบจะชัดเป็นเหลี่ยมๆเนี่ยครับ จะเป็น shallow กว่าละอ่า นี่จะเป็น ice pick ใช่ไหมฮะแหลมๆอันเนี้ยอ่าจะเป็น ice pick scar อันนี้จะเป็น box scar คือ rolling เนี่ยแทบจะไม่เหลือละตอนนี้ <laughs> เหลือแต่
เป็น ice pick
ice pick กับ box scar ครับ เนี่ยเนี่ยจะเนี่ยจะเป็น box ที่มันตื้นขึ้นละครับจะจะเห็นขอบจึงชัดอยู่ แล้วก็จะเป็นพวกรูขุมขนอะไรต่างๆ ก็จะจัดการได้ด้วย
การวิเคราะห์หลุมสิวนะครับผม Acne Scar Analysis นี่มีความจำเป็นแล้วก็สำคัญมากๆเป็น step แรกเลยในการวางแผน หมอจะพิจารณาอะไรบ้างนะครับ หนึ่ง ชนิดหลุมสิว Ice Pick Rolling Box Scar นะครับหรือว่าเป็นกลุ่มจะเป็นแผลเป็นนูนนะครับผมเช่น Hypertrophic Scar คีลอยด์จากสิวต่างๆนะครับ สอง สีผิว สีผิวคนไข้นี่มีความสำคัญมาก ถ้ากลุ่มกลุ่มคนที่สีผิวเข้มนะครับหมอก็จะต้องระมัดระวังในการใช้พลังงานนะมากกว่าที่ผิวขาว สาม ความรุนแรงของ หลุมสิวนะครับไม่ว่าจะเป็น mild moderate severe very severe สี่ คือพังผืดนะครับลองสัมผัสใบหน้าเลยในบางคนเนี่ย ที่มี rolling เยอะๆเนี่ยนะครับแล้วก็มีความแข็งมากทั้งชั้นตื้นชั้นลึกเนี่ยหมอต้องใช้เป็นการผ่าตัดหลุมสิวร่วมด้วย เพื่อให้ตัดพังผืดแล้วจะได้รับการรักษาอื่นๆนะครับนอกจากนี้เนี่ยอาจจะต้องดูเรื่องโรคผิวหนังที่มีอยู่เช่นบางคนยังมีสิวอยู่หมอก็จะให้รักษาสิวก่อนหรือว่าต้องรักษาสิวไปด้วยฝ้านะครับที่พบบ่อยเลยบางคนเป็นฝ้าหรือว่าเป็นด่างดำอยู่ด้วยเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังในการดูแลรักษามากขึ้น อนอกจากนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยเมื่อหมอวางแผนการรักษาเสร็จแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยก็ไม่ใช่มีหลุมสิวชนิดเดียวอยู่แล้วดังนั้นในการรักษาหมอใช้ตั้งแต่สองถึงส่วนมากจะสามเทคนิคขึ้นไปเพื่อผลการรักษาที่ดีที่สุดนะครับหากใครมีข้อสงสัยปรึกษา เฟซบุ๊ก หมอรุจชวนคุยนะครับ